ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I kon E-Saan คอยคนอีสานคมเดินคนอีสานอีกรอบ I am E-Saan ตอนนี้ผมอยู่ ตอนนี้เวลา 17 นาฬิกากว่าๆของวันที่ 3 ตุลาคม 2567 แดดยังแรงอยู่เลยนะครับ ไม่ เขาบอกว่าเดือนตุลาก็จะเข้าหน้าหนาวแล้ว ตอนนี้ผมมาอยู่ ริมถนนสาย ถนนเส้นนี้จากสระบุรีไป เพชรบูรณ์ ไปที่ทับปูก็จะไปเพชรบูรณ์ก็จะ ถ้าที่ผมดูตอนนี้ผมอยู่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับ ก็เหมือนเดิมคือมาทำงาน ก็ มาออกเดินออกกำลังกาย เป็นครั้งที่สอง ที่ผมได้มาที่อำเภอวิเชียรบุรี จากอำเภอวิเชียรบุรีก็จะไปอำเภอศรีเทพ อำเภอศรีเทพก็จะมี เมืองโบราณศรีเทพนะที่ผมเคยไปเที่ยวไปทำคลิปวิดีโอมาแล้ว นะแล้วก็ไปชัยบาดาลจากชัยบาดาลก็ไปสระบุรี นะครับ ก็ขอบคุณท่านที่เข้ามาติดตาม ช่องของผม I kon E-Saan ใหม่นะครับผม เป็นคนจังหวัดสุรินทร์ก็เลยไม่รู้จะตั้งชื่อช่องว่ายังไงนะ แต่ผมเห็นคนเห็นพวกเห็นพี่น้อง เห็นยูทูบเบอร์ฝั่งลาวเขาชอบตั้งเขาว่า สาวลาวบ่าวลาวนะครับผมก็เลยตั้งช่องผมเป็นคนอีสาน จริงๆผมก็ ถ้าจะสืบเชื้อสายลงไปก็ เป็นคนลาว 25% เพราะว่า คุณยายผมเป็น คนมาจาก เมืองเวียงจันทร์มาตั้งแต่สมัย น่าจะสมัยที่เขา ยุคสงครามโลก ครั้งที่หนึ่ง เพราะว่า คุณยายผมเกิดในยุค จอมพลถนอม ไม่ใช่เกิดในยุคนั้นเป็นคนยุคจอมพลถนอมกิติขจร คุณยายผมชอบจอมพลถนอมมาก ผมก็ไม่รู้ว่าถนอมเป็นเผด็จการมากแค่ไหน ตอนนี้ผมเดินเข้ามาตรงนี้เป็นถนนไปวิทยาลัย การอาชีพอำเภอวิเชียรบุรีนะครับ คุณยายชอบ จอมพลถนอมมากจนตั้งชื่อพี่ชายผม ว่าถนอมอะฮะ แต่สุดท้ายก็พี่ชายก็ไม่ได้ชื่อถนอมแล้ว พ่อผมอาจจะไม่ชอบถนอมเท่าไหร่ ก็เลยไม่ได้ให้ชื่อถนอมตามที่คุณยายตั้ง <coughs> อำเภอวิเชียรบุรีก็เป็น อำเภอหนึ่งของจังหวัด เพชรบูรณ์ ผมก็ขับรถไปดูเมืองก็เห็นตลาดก็เป็นเมืองเล็กๆเหมือนเป็นทางผ่าน จังหวัดเพชรบูรณ์ก็มี แหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อคือ เขาค้อภูทับเบิกนะ แล้วก็เมื่อกี้ผมก็ได้มีโอกาสไปใช้บริการ น้ำพุร้อน ที่ผมลงคลิปสั้นๆไปเมื่อก่อน เป็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันที่ผมได้ไปแช่น้ำแร่ความรู้สึกมัน ไม่เหมือน แช่น้ำอุ่นทั่วไปก็เคยแช่นะครับน้ำอุ่นที่แบบต้ม จากเครื่องต้มจากโรงแรม ในโรงแรมแช่ในอ่างอาบน้ำแต่ไปแช่น้ำตัวนี้มันจะเหมือนมันเป็นน้ำแร่มันก็เลยมีเหมือนมีสารอะไรมาเกาะตัวเราอะ มันก็จะทำให้ตัวเราแบบ แห้งๆเนี่ย แช่ไป ก็ใช้บริการ1ชั่วโมง200 บาทแต่สุดท้ายก็คือ ได้ไม่ถึงแล้วมัน แช่นานๆนะมันก็เพลียใครที่บอกว่าอาบน้ำแร่แช่น้ำนมนะฮะ อยากจะอาบน้ำแร่แช่น้ำนมแต่เอาจริงๆมันไม่ได้นะครับเพราะว่าระยะเวลาที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นแค่ครึ่งชั่วโมงนี่แหละครับดีที่สุดละ เราเดินเข้ามาจะหมาตัวนี้มันจะไล่ผมหรือเปล่าเนี่ย คือ ผมเป็นคน E-Saan เนาะมัน ไม่ได้พูด E-Saan มาแบบ กี่ปีแล้วตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพก็ไม่ได้พูดแบบ ถ้าไม่อยู่กับเพื่อนหรือไม่ได้อยู่กับ พี่น้องนะมันก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันเนาะ ก็เลยมาบรรยาย เป็นภาษาภาคกลาง ถ้าเป็นเขาเรียกว่าพูดไทยนะครับพูดไทยบางที ถ้ามันก็มีนะ อย่างเราไปอยู่กรุงเทพนานๆพอเรากลับมาบ้านเนี่ยเราก็มาพูดภาษากลางก็ เขาก็ว่าเหมือนกันแหละว่าลืมชาติ <laughs> เหมือนกัน เหมือนกับที่เราเคยได้ยินคลิปที่ว่าคนลาวพูดภาษาไทยแล้วแบบลืมชาติลืมอะไรก็มีเมื่อก่อนก็มี แล้วก็มี อย่างทาง สุรินทร์บ้านผม ก็จะพูดห้วนๆ ไปมากินแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเรามาอยู่กับคนทาง E-Saan เหนือ ขอนแก่นอุดรเนี่ยมันก็จะเสียงออกไปสำเนียงแบบนุ่มๆอะไรเนี่ย กินอะไรแบบเนี้ยมันพูดยากถ้าไม่เจอพูดจริงๆผมพูดได้ค่อนข้างได้หลายสำเนียงนะเพราะผมอยู่ ตอนอยู่บ้านผมก็พูดอยู่บ้านก็พูดภาษาศรีสะเกษห้วนๆ กินไปพอเข้าไปเรียนในตัวเมืองในตัวอำเภอก็ไปเจอเพื่อนที่เขา เป็นคนในตลาด เขาเรียกภาษาสีขอ ภาษาสีขอก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไป นะไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ มันจะมีคำว่าบ่อมีคำว่าบ่ออะไรเนี่ยลงท้ายนะฮะ เหมือนกับคำว่าดา คำว่าดาในภาษาโคราชนะ ภาษาโคราชก็จะ ไม่รู้จะ ว่าเราพูดเองมันก็ไม่ได้เนาะ ไทเดิ้งไทเดิ้งนะฮะ มองเห็นตึก ตึกอะไรอ๋อวัดนะฮะ ตรงนี้เขาปลูกมันสำปะหลังกัน แต่ที่บ้านที่สุรินทร์บ้านผมปลูกข้าว ข้าวหอมมะลิสุรินทร์ซึ่งเป็นที่ขึ้นชื่อ เวลาผมทำคลิปก็อาจจะไม่มีอะไร ที่มัน มีอะไรแบบเขาเรียกอะไรมีดนตรีประกอบมีอะไรนะเพราะผม ทำแบบ นึกอะไรได้ก็ทำหยิบโทรศัพท์มาได้ก็ทำเห็นอะไรก็เอามาถ่ายอย่างเงี้ยนะมันก็เลย ไม่มีอะไรที่มัน อาจจะ ไม่ค่อยจะมีเสน่ห์เท่าไหร่เนาะ อีกอย่างก็คืองานที่ผมทำ กับ คลิปที่ผมนำเสนอมันคนละอย่าง เดี๋ยวไปดูมันสำปะหลังกันนะ ทาพิอาโก เนี่ยมันไม่มีหญ้าเลยนะเนี่ยเขา ปลูกมันสำปะหลังต้องไม่มีหญ้าสักต้นเลยอันที่ตายด้วยเห็นไหม เขาใส่ยาฆ่าหญ้า ต้องยอมรับว่า ปลูกมันสำปะหลังก็ ใช้สารเคมีเยอะเหมือนกัน ผมก็ไม่เคยทำนะไม่เคยทำ เคยทำแต่ ไร่ปอ ไร่ข้าวนาข้าว ปอแก้วปอแก้วอะปอแก้ว แต่มันสำปะหลังนี่ไม่เคยทำพ่อแม่ไม่เคยพาทำ ก็เลยไม่รู้ว่า เขา ปลูกยังไงเอาไปขายยังไง แต่ว่าถ้า มาเห็นอยู่ทาง บุรีรัมย์ ทางโนนดินแดงสระแก้วอะไรเงี้ยครับสระแก้วเขาปลูกอ้อย แต่ ทางบุรีรัมย์ก็ปลูกมันสำปะหลัง แต่ละที่มันไม่เหมือนกันพื้นที่ จะให้ปลูกข้าวทุกคนมันก็ไม่ได้ นะครับเสียงเขียด ก็พาชมป่าหญ้าข้างทางไปเรื่อยๆนะฮะท่านที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ ติดตามได้นะครับ ผมชอบทำคลิปแบบนี้แหละ เพราะผมชอบ จริงๆผมมาเดินออกกำลังกายนะแต่ผม เดี๋ยวจะดูว่าผมเดินมาสักกี่กิโลละจากที่พักแล้วก็เขาเรียกอะไร มันเป็นนาฬิกาวัดปริมาณแคลอรี่ที่ใช้ไปแล้วก็วัดระยะทางที่เราเดิน วัดจำนวนก้าวที่เราเดิน เมื่อก่อนผมวิ่งนะครับ ตอนนี้วิ่งไม่ไหวแล้ว ผมก็อายุเยอะแล้ว <laughs> ก็ถือว่าเยอะเนาะ53แล้ว53จะเข้า54ครับ ก็คลิปนี้เอาแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามช่องของผมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ